แล้วก็พูดบททั้งหมดนะครับ ท่านผู้มีเกียรติทั้งสองท่านไว้ในโอกาสนี้เลยครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ คัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณา ทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปะทา
ธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ ยกถวาย แล้วประเคนภัตตาหารนะครับ จะถวายปัจจัยแล้วนี่นะไปเลยครับ อาหารในปั๊บครับเดี๋ยวอาหารให้ก่อนเสร็จนิมนต์นะ
วะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา จะเม เมตานังทักขิณังทัชฌาบุเปกตมนุสรังมหิรุ
จับโต๊ะเลยครับรับเลยนะครับโอเค ครับ ครับแต่อาหารได้เลยครับ
จะปากผมไหมครับ
ครับครับ
จะกรอกปาก
โอเคครับเห็นสวยครับ พร้อม
ไปสีทอง
ครับ รถควันครับผมรถควันรถควัน สุดยอดสุดยอด ครับ เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว ปึ๊บครับ รถควันครับ
ขอขอบคุณนายเทพฤทธิ์ ประสิทธิ์ดำรงและนายอภิศักดิ์แซ่จึง ไว้เป็นอย่างสูงในโอกาสนี้ครับนี้
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆัง
คัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆัง
ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสิกขาปะทังสมาธิยามิ เมสุมิจฉาจาราเวรมณีสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตสังสโย ติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงธรรมมิกถา ทำให้เป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมา นี้แหละเรียกว่ากิเลสอย่างหยาบอาตมาได้แสดงธรรมะมาก็ได้สมควรแก่เวลา
สาธุ ครับต่อไปสังฆทานครับ สาธุ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมา
สุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาอทุกขมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมา เวปกตาติปฏิโนธรรมา โอปนาธรรมา
ครับญาติจากขอนแก่นก็มานะครับขอเชิญครับ
ปริมหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตา
พึ่งตนเหมือนพึ่งธรรม ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพพิธีกรรม ทางพระพุทธศาสนาก็ได้ทำการพิธีเป็นที่กับผมนายนภัสพลนาจำปา หัวหน้างานประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลศรีสะเกษ ลำดับต่อไปมูลนิธิสว่างจิตศรีสะเกษธรรมสถาน ขอเรียนเชิญท่านรองเกษมเหลืองช่อศรีอีกครั้งหนึ่งครับ
ตำบลพยุ อำเภอพยุ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งเป็นหลานสาวของผู้วายชนม์ จะขอนำเรียนประวัติของคุณแม่พรพิมล วรรักษ์ หรือเจ๊ง้อผู้วายชนม์ดังนี้ เกิดเมื่อวันที่ 18 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2486 เป็นลูกหลานชาวจีนจากโพ้นทะเล เป็นบุตรของคุณพ่อเอียงชวน แซ่จิว กับคุณแม่นก พัชนาเดชานนท์ ซึ่งได้ล่วงลับไปแล้วทั้งสองท่าน เกิดที่อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันทั้งหมด 8 คน รักใคร่ของเพื่อนๆ ชอบช่วยเหลือบุคคลอื่นๆ โดยไม่หวังผลตอบแทน จนเป็นที่ยอมรับจากสาธารณชน อีกทั้งได้เป็นสมาชิกของเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษ และได้รับพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 1 จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมาร เมื่อปีพุทธศักราช 2540 พุทธศักราช 2555 และรักษาจนหายขาด ยิ่งกว่าสิ่งใด แม่สั่งสอนให้ลูกดีมีศีล สารพัดแม่อบรมบ่มนิสัย
ท่านผู้มีเกียรติยืนขึ้นและหันหน้ามาทางหีบศพ และอยู่ในอาการอันสงบเป็นเวลาอันสมควร ทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ ขอกราบนิมนต์ท่านพระครูบริหาร ธรรมรักขิต เจ้าคณะตำบลเวียงใต้
ให้ใครเขียนชื่อ
กราบนิมนต์พระคุณเจ้าสี่รูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ เดี๋ยวญาติชุดนี้ขอรับ
Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho.
Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho.
ครับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญ ท่านนายอำเภอ
Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho.
นั้นที่เป็นจริง ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพการจัดประกอบพิธีฌาปนกิจศพของคุณแม่พรพิมลวรรักษ์ในวันนี้ ทางคณะเจ้าภาพได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่ง จากท่านสำรวยเกตกุลผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษราชการจังหวัดศรีสะเกษผู้เป็นประธานในพิธีได้ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลและวางดอกไม้จันทน์เป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ ขอกราบนิมนต์ท่านพระครูสิรินายวัฒน์ เจ้าคณะอำเภอเมืองศรีสะเกษธรรมยุต เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ ครับเรียนเชิญทุกท่านพนมมือน้อมจิตน้อมใจสวดมนต์เป็นครั้งสุดท้ายขอเรียนเชิญครับ และขอเรียนเชิญ ท่านดร.ฉัตรมงคล อังคสกุลเกียรติ ท่านนายกเทศมนตรีเมืองศรีสะเกษได้นำพาท่านผู้มีเกียรติขึ้นวางดอกไม้จันทร์เป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ ในนามของคณะเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณท่านสำรวยเกตกุล ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษท่านประธานในพิธีเป็นอย่างสูง ที่ท่านได้เสียสละเวลาอันมีค่าของท่านมา เป็นประธานในพิธีในครั้งนี้ กราบขอบคุณท่านดร.ฉัตรมงคล อังคสกุลเกียรติท่านนายกเทศมนตรีเมืองศรีสะเกษ ที่ท่านเสียสละเวลามีค่าของท่านนะครับได้มาร่วมส่งสการ แล้วก็ขอกราบขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ได้มาผู้ไว้อะไรเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ก็ทางคณะเจ้าภาพไม่มีอะไรที่จะตอบแทนนะครับก็มีของชำร่วยนะครับให้ท่านได้หยิบนะครับนำไปใช้เพื่อเป็นที่ระลึกนะครับ ให้คุณแม่ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านก็ได้ทำคุณงามความดีทำ ประโยชน์คุณูปการนะครับให้กับจังหวัดศรีสะเกษของเราอย่างมากมายนะครับกราบขอบคุณในความเมตตาของพระคุณเจ้า นะครับทุกรูปที่ให้ความเมตตาปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการด้วยจตุรพิธพรชัย อายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกสิ่งทุกประการด้วยเถิด เรียนกับผมนายณภัสพล นาจำปาทำหน้าที่เป็นศาสนพิธีกรในวันนี้ต่างเอ่ยชื่อคำนำหน้ายศตำแหน่งหรือเรื่องแก่ผู้มีการ ครับของชำร่วยจะเป็น ผ้าเช็ดตัว ผ้าบางโหนะครับด้านขวามือของท่านนะครับก็ขอให้ท่านได้หยิบจับนะครับ นำไปใช้นะครับเพื่อเป็นที่ระลึกให้ กับคุณแม่นะครับผม
มาที่ละ มาที่ละ ได้แล้วบ่